ยขันบ่ขอกับบ่ตกเนาะ <laughs> อาจารย์เรียนชัย นักแสดงวัยหกสิบสี่ปี อายุนั้นมากแต่หัวใจนั้นยังหนุ่ม ปาทานักไทยต่อยขวา จุกคอไปไม่แม่ได้หนึ่งในสามเท่าของลำตัว ต่อยขวาอีกทีสวนมาเอ้ยถอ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 ยตั้งหลักถอยตั้งหลัก ทางคุณเก่ากาขึ้นเรา อาจารย์เหรียญชัยต่อยขวาไม่ได้พอทาง สากิดบอกว่าลูกละเจ้าเครียดมากจังสันละแม่เสียวนั่นเดินทางมาอาจารย์เหรียญชัย กรุณาอย่าวิ่งกรุณาอย่าเดินขณะที่นักแสดงของเรากำลังแสดงกันอยู่นะคะเดินหางมาต่อยขวา ย่ำขวาใส่กิจยาวๆหลังตัวมาจากไหนล่ะสูว่าสูว่ามาสูแล้วสูแล้วปอเมื่อกับยังมาคอยตกกันไหนเนาะบาลาบาขาอ่านกินบ่เออเดี๋ยวก็ไปแม่เบี้ย ดึงหางมาลากไปทางไฟพุ่นละต่อยขวาย่ำขวาพูดภาษางามๆทางพุ่นละอู้ภาษางามๆทางพุ่นเด้อละเด้อต่อยขวา ชกพอ หมดยกลงไปสงสัยผู้งามที่ทางคุณละงูมันจังอยากไป <laughs> ดูความมันความเสียใจของมวยรุ่นใหญ่ผ่านไปมาดูรุ่นจิ๋วๆกันบ้างหาของนั่งเลยค่ะก่อนนักแสดงหน่อยสิแสดงเนาะ ค่ะเห็นเด็กน้อยไหมคะพนแลนไปแลนมากผู้ปกครองนะคะกรุณาหาที่นั่งให้เด็กน้อยเนี่ย นะคะนั่งเลยลูกหามานั่งเลยก่อนเด็กน้อยเชลซีเสื้อสีน้ำเงินและเสื้อสีเหลืองใบฟอแดดพนาโอ้ยชกเพื่อพ่อ <laughs> อ่าเตะใจขวัญใจน้ำสม ลาคู่ต่อสู้มา บอกฟังเสียงยังพี่น้องโคข้าเออเออเออปกป้องไอ้จอยต่อยไว้ เออเต่านม งูสงสัยงูมันอยากกินนมละบักลาเอานมให้มันกินเนาะ บอกต่อยขวาไอ้จอยต่อยสวนน่ะไอ้อ้วนว่าไงไอ้อ้วนใช้เข่าหลอกล่อไอ้อ้วนก็ไปหาคู่ต่อสู้ หญิงมายาวไอ้อ้วนต่อยไอ้อ้วนเดินหางยับขวาต่อยขวาชกนะอ้วนใจเข่าหลอกล่อลากหางงูมาต่อยขวายับขวาหลอกล่อซ้ายขวาขวาใส่ขวาซ้ายชกนะไอ้จอยไอ้อ้วนก็โดนเออ เดินหางมา ต่อยแม่ก็นึกว่าเจ้าถืองูกัดไปในเจ้าลากหางงูอ้าว งูมากัดจะขอเอาไปกัดเถอะก้นไอ้จ้อยต่อยขวา ยาวซ้ายชกยาวพอ เอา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  เหตุยังละอ้วน เห็นความสามารถของนักแสดงรุ่นจิ๋วกันแล้วไม่มีค่าตัวนะคะในการแสดงจะมีค่าตัวก็ต่อเมื่อกล้าต่อสู้กับงูที่มีพิษพี่น้อง